ไม่เคยจะรู้ว่ามีจนได้มาเจอสักทีฉันเพิ่งเข้าใจว่าโลกนี้สวยงามเมื่อได้มาเจอเธอในยามที่เธอเดินไปไม่ว่าจะทำอะไรฉันได้แต่คอยมองดูรอยยิ้มที่ทำให้ใจละลายไม่อยากจะฝืนหัวใจให้เป็นดังที่เคยเธอดึงใจฉันไว้ไม่อาจลืมได้เลยจะพยายามเท่าไหร่ไม่รู้ต้องทำอะไรแค่เธอมองมาฉันก็ลืมว่าต้องหายใจยังไงร่างกายของฉันเรียกร้องให้ฉันสัมผัสและแม้ว่าในฝันก็ยังคงฝันถึงเธออยู่ทุกๆคืนวันเธอสวยงามเกินกว่าใคร So baby don't go yeah จงนำทางฉันไปยังที่ที่ฉันจะได้มองเห็นเธอตลอด Oh oh อย่าปล่อยให้ฉันหลงและไม่เห็นเส้นทางที่มีได้โปรดเธอให้ฉันนั้นได้มองเธอตอนนี้ไปนานๆให้ทุกที่มีแค่เธอให้ฉันหายใจได้ต่อ Oh เธอที่อยู่ในความฝันเป็นดังผีเสื้อที่ฉันจะมอบใจที่มี Oh woo-hoo-hoo Oh yeah yeah woo-hoo-hoo yeah woo-hoo-hoo Listen ไม่ว่าจะมาจากไหนกำลังจะไปเมื่อไหร่ฉันก็จะคอยตามไปให้ถึงที่ที่จะมีเธอไม่ว่าจะเจอขวากน้ำทางเดินจะช้ำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำให้ลมหายใจของฉันนั้นไม่มีเธอเมื่อเธอยิ้มมาก็บอกด้วยสายตา โอ้ในใจฉันนั้นรำร้องแค่เธอความรักมันเป็นอย่างนี้เข้าใจมันสักทีแต่ไม่เคยรู้ว่าจะทำให้เป็นเท่านี้ร่างกายของฉันเรียกร้องให้ฉันสัมผัสและแม้ว่าในฝันก็ยังคงฝันถึงเธออยู่ทุกๆคืนวันอยากมีเธอไปนานๆ So baby don't go yeah จงนำทางฉันไปยังที่ที่ฉันจะได้มองเห็นเธอตลอด Oh oh อย่าปล่อยให้ฉันหลงและไม่เห็นเส้นทางที่มีได้โปรดเธอให้ฉันนั้นได้มองเธอตอนนี้ไปนานๆให้ทุกที่มีแค่เธอให้ฉันหายใจได้ต่อ Oh เธอที่อยู่ในความฝันเป็นดังผีเสื้อที่ฉันจะมอบใจที่มี ฉันไม่รู้ว่าฉันนั้นอยู่ที่ใด ฉันได้ลงทางเข้าสู่หัวใจ ที่มีเพียงแค่เสียงของเธอ คอยนำทางให้ฉันมีความกล้าแค่เพียงเธอมองก็ไม่อาจต้านไว้ยิ้มจากเธอทำทุกอย่างให้หายไปฉันจะขอติดตามแต่เธอได้ไหม So baby don't go yeah จงนำทางฉันไปยังที่ที่ฉันนั้นจะได้ยินเสียงของเธอ โอ้ช่วยทำให้รักของเรานั้นค่อยไปไกลได้ไหม ก็ให้ฉันนั้นได้มองเธอตอนนี้ไปนานๆให้ทุกที่มีแค่เธอให้ฉันหายใจได้ต่อโอ้ เธอที่อยู่ในความฝันโปรดอย่าหายไปจากฉันให้ฉันได้มีเธอ Oh, oh yeah yeah yeah.